สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะเกาะติดค่ะกับดิฉันทิชาสุทธิธรรมนะคะคุณผู้ชมคะการบริโภคข้าวเป็นอาหารหลักนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมร่วมของหลากหลายชาติในอาเซียนนะคะไม่เว้นแม้กระทั่งชนกลุ่มน้อยอย่างกลุ่มชาวคะฉิ่นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะซึ่งเขาก็มีการบริโภคข้าวเป็นอาหารหลักเหมือนกับบ้านเรานี่แหละค่ะคุณผู้ชมต้องบอกนะคะว่าถึงแม้พวกเขาจะมีถิ่นที่มาจากลุ่มแม่น้ำอิระวดีทางฝั่งพม่าแต่ว่าวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของเขาหลายต่อหลายอย่างค่ะช่างคล้ายคลึงเหมือนกับบ้านเรายังไงอย่างนั้นเลยทีเดียวนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวของอาหารการกินไปติดตามจากรายงานที่น่าสนใจชิ้นนี้ค่ะ
ณ บ้านไทยสามัคคี อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ชาวคะฉิ่นที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยรวมตัวกันอย่างหนาแน่น โดยพื้นที่แห่งนี้นับเป็นหมู่บ้านชาวคะฉิ่นแห่งแรก และเป็นแห่งเดียวในประเทศไทย ย้อนหลังกลับไปก่อนที่ประเทศสหภาพพม่า จะเปิดประตูสู่สากลในยุคประธานาธิบดีเต็งเส่ง การสู้รบระหว่างรัฐบาลเผด็จการทหาร และกลุ่มนักรบคะฉิ่นเกิดขึ้นอย่างยืดเยื้อและทวีความรุนแรง ด้วยภัยสงครามทำให้ชาวคะฉิ่นจำนวนไม่น้อย ที่อาศัยในรัฐคะฉิ่นทางตอนเหนือของพม่า ตัดสินใจอพยพหนีตายข้ามแดนมายังภาคเหนือของประเทศไทย เพื่ออาศัยใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารของพระมหากษัตริย์ไทย และด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โปรดช่วยเหลือคะฉิ่นพลัดถิ่น โปรดให้ตั้งโครงการหลวงและพระราชทานที่ดินทำกิน เกิดเป็นหมู่บ้านคะฉิ่นแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย ที่ยังคงเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของแต่ละชนเผ่า
พี่บ่าว
ทุกวันตอนเช้าสาวๆชาวคะฉิ่นจะตื่นก่อนรุ่งสาง เพื่อเตรียมข้าวซาวน้ำ เก็บผักมาปรุงอาหาร
ขาอีรอง
แม้จะละถิ่นฐานเดิมมาไกลแสนไกล แต่ว่ารสชาติอาหารแบบคะฉิ่นแท้ๆ ก็ยังคงคุ้นลิ้น จะทำกี่ทีก็อร่อยเหมือนเดิม โดยวิธีการกินของชาวคะฉิ่นที่เราจะได้เห็นวันนี้ นับว่าพิเศษเป็นอย่างยิ่ง ตามธรรมเนียมของชนเผ่าวันใดมีแขกพิเศษมาเยือน แม่บ้านชาวคะฉิ่นจะสารวนอยู่กับการเตรียมอาหาร โดยมีใบตองเป็นสัญลักษณ์สำคัญ ใบตองหรือว่าใบกล้วยสำหรับชาวคะฉิ่นคือการให้เกียรติ ถ้าหากว่ามื้อใดเราได้รับข้าวห่อใบตองจากมือชาวคะฉิ่น นั่นแปลว่าเราเป็นแขกสำคัญที่เจ้าบ้านนั้นเฝ้ารอต้อนรับ เพราะในชีวิตปกติคะฉิ่นที่บ้านใหม่สามัคคีแห่งนี้ก็จะใช้จานช้อนส้อมเหมือนกับชาวบ้านทั่วไป
Ki nang ya nom se ya. Ki.
ข้าวมาแล้วค่ะ มาแล้ว นี่เลย
กับข้าวกับปลาแบบคะฉิ่นแท้ๆในปัจจุบันนั้นหากินได้ยาก เพราะวัตถุดิบเช่นผักหรือว่าสมุนไพรอาจไม่เหมือนที่บ้านเกิด แต่ว่าอย่างไรก็ดีด้วยความร่ำรวยทางปัญญาและทรัพยากรธรรมชาติในภาคเหนือของไทย ก็ทำให้มีพืชสมุนไพรสดๆที่สามารถทดแทนกันได้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกเห็ดรสเด็ด ต้มผักกาดดอง รวมถึงผัดผักมะเขือป่า เป็นเมนูหลักสำหรับเลี้ยงแขกในวันนี้ ส่วนเมนูพิเศษที่ปรากฏในห่อใบตองนี้ ก็คือปลานิลอบสมุนไพร คล้ายกับห่อหมกของประเทศไทย วิธีการรับประทานข้าวเป็นอาหารหลัก ถือเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมร่วมของเราชาวอาเซียน ที่หลายชนชาตินั้นสามารถนำมาเทียบเคียงกันได้ โดยที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้ ชาวคะฉิ่นที่นี่จะปลูกพันธุ์ข้าวไร่ เพื่อใช้รับประทานตลอดทั้งปี นี่ยังไม่รวมถึงการปลูกผักผลไม้สวนครัว ทั้งกล้วย สะเดาหรือว่าหน่อไม้ ที่ถ้าเหลือรับประทานแล้วชาวบ้านจะนำไปขายในตลาดเชียงดาว ได้รายได้เสริมแบบไม่ยากเย็น ชาวคะฉิ่นคือชนกลุ่มน้อยตามการนิยามของรัฐบาลพม่า รัฐคะฉิ่นเป็นรัฐบนสุดทางทิศเหนือ บางก็เรียกกันว่ากะฉิ่น บางก็ออกเสียงว่าคัดฉิน ปัจจุบันกลายเป็นพื้นที่เปราะบางที่เกิดการสู้รบอยู่เนืองๆ โดยในสภาพปกตินั้น คะฉิ่นเป็นรัฐที่มีประชากรราว 1,200,000 คน มีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ จนทำให้พื้นที่แห่งนี้ได้รับการยกย่องให้เป็น Land of Jade หรือว่าดินแดนแห่งอัญมณี ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติและป่าไม้ ชาวคะฉิ่นมีอยู่ด้วยกัน 6 เผ่าหลัก แต่ละเผ่ามีภาษาพูดและวัฒนธรรมเป็นของตนเอง สำหรับการนับถือศาสนา ชาวคะฉิ่นได้รับอิทธิพลจากการเผยแพร่ศาสนาคริสต์ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 19 ทำให้ประชากรนับถือศาสนาคริสต์มากที่สุด รองลงมาคือศาสนาพุทธ ปัจจุบันจากการสำรวจมีชาวคะฉิ่นอาศัยอยู่ในประเทศไทย ที่ตำบลเมืองนะ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ประมาณ 70 ครัวเรือน มีจำนวนประชากรคะฉิ่นบนแผ่นดินสยามนับพันคน
และถึงแม้ว่าการบริโภคข้าวนั้นจะเป็นเพียงหนึ่งวัฒนธรรมที่ยังคงยึดเอาไว้นะคะ ซึ่งสายใยของวัฒนธรรมที่แตกต่างหลากหลายกระจัดกระจายกันอยู่ในชนกลุ่มน้อยต่างๆ ที่อยู่ในแผ่นดินไทย แต่ว่าการผสมผสานกันอย่างลงตัวภายใต้ร่มเงาของคนไทยและเมืองไทยนั้น เชื่อได้ว่าพวกเขานั้นก็จะอยู่คู่แผ่นดินไทยไปอย่างมีความสุขตราบนานเท่านานค่ะและนั่นแหละค่ะสีสันของเจาะเกาะติดตลอดทั้งช่วงเลยนะคะ ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันหวังว่าคงจะถูกใจคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยสำหรับคนนอนดึกนะคะ แล้วเราจะพบกันใหม่ค่ะในวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีเวลาเดียวกันนี้ วันนี้หมดเวลาค่ะดิฉันทิชาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ